English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X คุณผู้ชมคะเกาะมันนอกนี่สวยมาก ๆ เลย บรรยากาศเหมาะกับการเดินเล่นสุด ๆ ไปเลยค่ะ และที่นี่นีน่าได้ยินมาว่าเขามีนกยูงด้วย ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราไปเดินตามหานกยูงกันดีกว่า ตามนีน่ามาเลยค่ะ ที่เกาะมันนอกเนี่ยมีนกยูงด้วยค่ะ เดี๋ยวนีน่าเข้าไปดูใกล้ ๆ ดีกว่าสวยจังเลย
คุณนีน่าคะอย่าเข้าไปใกล้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจิกเอานะคะ
อ๋อ จิกได้ด้วยเหรอคะโอ้คุณผู้ชมคะ ถ้าเราอยากจะเตือนใครนะคะว่า ระวังพวกมันอาจจะจิกเอาได้นะ คุณผู้ชมพูดได้แบบนี้เลยค่ะ Be careful, they might peck you. Be careful, they might peck you. Peck, peck คำนี้แปลว่าจิกค่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรดูไกลๆก็ได้แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ ขอบคุณ Isuzu Mu X ที่พานีน่ามาชมบรรยากาศดีๆ แบบนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ